ก็ครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับสมาชิก คอหวยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานผมได้สรุปชุดสองตัวล่างให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งหรือเลขเด่นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาประเดิมนะครับชุดเลขติดบนนะครับเทียบชนสองสูตร นะครับก็จะมีทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสอง นะครับเป็นเลขติดบนเทียบชนสองสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปช่วงท้ายให้นะครับว่าชุดไหนจะมานะครับสำหรับเลขติดบน สำหรับเลขติดบนนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับจะก็จะทำการใช้หลักหมื่นหลักแสนนะครับบวกหลักพันและบวกหลักหน่วยนะครับทำการบวกหลักหน่วยล่างผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับก็จะทำการบวกสามและบวกสองตามลำดับนะครับสูตรที่สองนะครับจะใช้ สำหรับสูตรที่สองนะครับก็จะทำนำเลขหน้านะครับสามตัวครั้งที่สองนั่นก็คือหลักร้อยทำการ นะครับ หลักร้อย นะครับทำการบวกสามคงที่ นะครับ และบวกหนึ่งคงที่มาดูสูตรที่หนึ่งกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับเลขติดบนนะครับชุดนี้ขอการันตีได้เลยว่ามาแน่นอนครับชุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับเราจะได้อะไรนะครับ แสนบวกพันบวกหน่วยนะครับและบวกหน่วยล่างนะครับเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสาม เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามนะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดนะครับเราใส่แปด นะครับแปดเราจะบวกสามคงที่นะครับแปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองนะครับเป็นสาม นี่ครับ สูตรที่สองนะครับ ห้านะครับบวกสามเป็นแปดนะครับเราใส่แปด แปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งนะครับบวกหนึ่งเป็นสี่ นี่ครับ ฉะนั้นตัวเลขที่เราได้นะครับตัวที่เราได้ชนนะครับ ได้คู่แปดและคู่หนึ่ง นะครับ ได้คู่แปดและคู่หนึ่งนะครับผลรางวัลเลขสามตัวนะครับรางวัลที่หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า เก้า สาม แปดนะครับ เก้าสามแปดตัวนี้เราเข้าที่เลขแปดนะครับเป็นงวดที่หนึ่งนะครับเลขวิ่งเรานะครับ เต็มที่นะครับถ้ามันมาคู่ไม่เกินไม่เกินคู่เดียวหรือสองคู่นะครับเรานำสามารถนำไปวิ่งได้นะครับ สูตรนี้นะครับ ตัวถัดมานะครับงวดถัดมานะครับแปด แปดบวกเก้านะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดนะครับเป็นสามสิบสาม เราใส่สามนะครับ สามบวกสามนะครับเป็นหก หกบวกสองนะครับเป็นแปด นี่ครับสูตรที่หนึ่งเราได้สามหกแปดสูตรที่สองนะครับสามนะครับบวกสาม สามบวกสามนะครับเป็นหก หกบวกสามนะครับเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบใส่ศูนย์ ฉะนั้นตัวที่เราชนนะครับตัวที่เราชนนะครับเลขเด่นนะครับเราจะชนที่หกตัวเดียว เราได้คู่หกตัวเดียวนะครับผลรางวัลนะครับออกห้าศูนย์สามสี่สี่หก นะครับ ออกสี่ สี่หก ฉะนั้นนะครับเราเข้าหกหลักหน่วยได้คู่เดียว ไปเป็นเลขวิ่งได้นะครับเป็นงวดที่สอง นะครับงวดที่สามนะครับห้า นะครับบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดนะครับเท่ากับยี่สิบสอง ฉะนั้นเราใส่สอง สองเราจะบวกสามคงที่นะครับสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสองนะครับเป็นเจ็ด นี่ครับ สูตรแรกเราได้สองห้าเจ็ดนะครับ สูตรที่สองนะครับสองบวกสาม สองบวกสามเป็นห้านะครับ ห้าบวกสามนะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้า นี่ครับ ตัวที่มันชนจริงๆนี่ครับตัวที่มันชนนะครับเข้าเลขห้าตัวเดียว นะครับสองสูตร ฉะนั้นเลขวิ่งเรานะครับ ก็คือห้า ตัวที่ได้จริงๆศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้านะครับออกศูนย์ เก้า ห้า เราได้ห้าหลักหน่วยงวดนี้ก็ได้หกหลักหน่วย นะครับเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่นะครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับห้าบวกสอง นะครับห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับเราใส่เจ็ด นี่ครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองนะครับ ได้สอง สูตรที่หนึ่งเราได้เจ็ดศูนย์สอง ฉะนั้นนะครับสูตรที่สองนะครับสองบวกสาม นะครับสองบวกสามเป็นห้าเราใส่ห้าไปเลยครับ ห้าบวกสามนะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า นะครับ ฉะนั้นเรา สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดศูนย์สองสูตรที่สองได้ห้าแปดเก้า ผลรางวัลเลขที่ออกนะครับออกห้าหกเจ็ด นะครับ ออกห้าหกเจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่งเราได้เจ็ด เข้าหลักหน่วยสูตรที่สองเราได้ห้านะครับ เข้าหลักสิบ เข้าหลักร้อยนะครับ ไม่ได้มาคู่นะครับแต่ก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับ เรามาดูงวดถัดมานะครับแปดบวกห้านะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่นะครับเท่ากับยี่สิบสี่เราใส่สี่ หลักหน่วย สี่เราจะบวกเจ็ดไอ้สี่บวกสามนะครับสี่บวกสามคงที่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า นี่ครับ สูตรที่สองนะครับใช้หลักร้อยนะครับสองบวกสามเป็นห้านะครับเราใส่ห้า ห้าบวกสามนะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้า นี่ครับ เราได้คู่เก้านะครับ คู่เดียว ออกผลรางวัลนะครับห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดนะครับ นี่ครับออกเก้าหกเจ็ด สูตรที่หนึ่งนะครับเราได้ทั้งเลขเจ็ดด้วยนะครับหลักหน่วย ตัวนี้ก็มาหลักหน่วย สูตรนี้ก็มาหลักหน่วยสูตรนี้ก็มาหลักหน่วยสูตรนี้ก็เข้าหลักหน่วย นะครับ เป็นงวดที่ห้านะครับ งวดที่หกนะครับ ห้าบวกเก้านะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่นะครับเท่ากับยี่สิบห้า ฉะนั้นเราใส่ห้า ห้าบวกสามนะครับเป็นแปด แปดบวกสองนะครับเป็นสิบใส่ศูนย์ นี่ครับ สูตรที่หนึ่งเราได้ห้าแปดศูนย์นะครับเรามาดูสูตรที่สองกันนะครับใช้หลักร้อยนะครับแปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดเราใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามนะครับเป็นสี่ สี่เราจะบวกหนึ่งคงที่นะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ฉะนั้นนะครับตัวที่เราได้นะครับ ได้คู่เลขห้านะครับเลขวิ่งสองสูตร นะครับผลรางวัลออกสามสี่เจ็ด สองห้าแปดนะครับ นี่ครับออกสองห้าแปด สองห้าแปดนะครับเราก็ได้เลขห้าคู่เข้ามาที่หลักสิบส่วนอย่างที่ผมบอกนะครับสูตรนี้นะครับเห็นไหมครับเข้ามาที่หลักหน่วยอีกแล้วนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งส่วนมากจะมาหลักหน่วยนะครับใช้ได้เลยนะครับเนี่ย สูตรนี้น่าจะนำไปเล่นนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับยังไม่หลุดนะครับส่วนมากจะเข้ามาหลักหน่วยเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับตอนท้าย มาดูงวดถัดมานะครับสามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสาม นะครับสิบสามบวกสามเป็นสิบหกใส่หกไปเลย หกเราจะบวกสามนะครับหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์หลักหน่วย สูตรที่หนึ่งเราได้หกเก้าศูนย์สูตรที่สองนะครับศูนย์บวกสาม นะครับศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามนะครับเป็นหก หกนะครับบวกหนึ่ง หกบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบใส่ศูนย์ อ่ะหกบวกหนึ่งนะครับเป็นเจ็ดใส่เจ็ดนะครับขออภัยครับ ฉะนั้นตัวที่เราคู่นะครับมาอีกแล้วครับ เราได้คู่หกนะครับผลรางวัลออกสองแปดหกนะครับแปดเจ็ดสาม สองแปดหกนะครับนี่ครับ เราได้คู่หกคู่เดียว นะครับ รู้สึกว่าสูตรที่หนึ่งนี้จะเข้าแต่หลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ดูอีกที งวดถัดมานะครับแปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกหกนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกสาม นะครับเป็นสิบเก้าฉะนั้นเราใส่เก้าไปเลยครับ นี่ครับเก้าบวกสามนะครับเป็นสิบสอง สองบวกสองนะครับเป็นสี่ นะครับสูตรที่สองนะครับสูตรหนึ่งเราได้เก้าสองสี่ สูตรที่สองนะครับเราจะใช้หลักร้อยนะครับห้าบวกสาม คงที่นะครับเป็นแปดใส่แปดไปเลยครับ แปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะครับเท่ากับสอง ฉะนั้นตัวที่เราได้นะครับสูตรที่หนึ่งได้สูตรที่สองนะครับสูตรที่หนึ่งเราเข้าเลขเก้านะครับ สูตรที่สองเราเข้าเลขหนึ่ง นะครับผลรางวัลออกสามเก้าหนึ่งนะครับ ทั้งสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับเรายังไม่หลุดนะครับ เป็นเลขวิ่งนะครับเลขเด่นมาติด นะครับ ถัดมาเลยนะครับงวดล่าสุดนะครับห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองนะครับเป็นสิบเอ็ด เราใส่หนึ่ง นะครับ หนึ่งเราจะบวกสามคงที่นะครับหนึ่งบวกสาม เป็นสี่ สี่บวกสองนะครับเป็นหก นี่ครับ เราได้หนึ่งสี่หกนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับห้าบวกสามนะครับ ห้าบวกสามนะครับเป็นแปด แปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองอ่าหนึ่งบวกหนึ่งนะครับต้องขออภัยครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ฉะนั้นเราได้คู่เดียว คู่เลขหนึ่ง นะครับผลรางวัลนะครับในงวดล่าสุดออกแปดหนึ่งหนึ่ง เราเข้าเลขหนึ่งตัวเดียว ตัวเลขวิ่งเรานะครับเทียบชนให้สองสูตรนะครับ นี่ครับ หนึ่งงวด นะครับเอาคู่ที่ชนนะครับสองงวด สามงวดนะครับ สี่งวด ห้างวดนะครับ หกงวด เจ็ดงวด นะครับแปดงวด และเก้างวดนะครับ ฉะนั้นเราได้เก้างวดนะครับ ชุดนี้จะเป็นสูตรเก่านะครับไม่ใช่สูตรใหม่ด้วยนะครับสูตรนี้ <coughs> สูตรนี้นะครับใครที่อ่ายังพอจะจำได้นะครับยังพอจะจำได้ที่ นี่ครับ ใครที่จำสูตรนี้ได้ครับ งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับเทียบชนสองสูตรให้เลยนะครับ ได้หนึ่งสี่หก นะครับงวดประจำวันที่สิบหกสูตรที่สอง ได้แปดหนึ่งสอง ฉะนั้นนะครับตัวเลขวิ่งเราเราได้คู่ที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง นะครับงวดประจำที่สิบหกสิงหาคมที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับฟันมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้วิ่งเลขหนึ่งตัวเดียว ฉะนั้นนะครับ สูตรนี้ก็คือสูตรเก่านะครับอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ผมถึงบอกว่าถ้าสูตรไหนเข้าผมจะนำมาลงให้กับเพื่อนสมาชิก เรามาดูงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับว่าจะได้คู่ชนคู่ไหนนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดนะครับเท่ากับยี่สิบหก นะครับเราใส่หกไปตัวแรก หกบวกสามนะครับเป็นเก้า เก้าบวกสองนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง นี่ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับสูตรที่หนึ่งนี้ส่วนมากจะมาที่หลักหน่วยนะครับจะมาที่หลักหน่วยนะครับเราพยายามดูนะครับสูตรที่สองนะครับหกบวกสาม หกบวกสามเป็นเก้านะครับ เอาละครับเราได้คู่แล้วนะครับ เก้าบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะครับเป็นสอง นี่ครับ ตัวที่เราชนนะครับเราได้เลขเก้า กับเลขหนึ่ง เอาละครับงวดนี้นะครับ เลขวิ่งสองตัวนะครับสองตัวมาตัวมาแน่นอนนะครับการันตีได้เลยนะครับ ผมขอการันตีเลยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับกันยายน หกสาม นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกสามนะครับตัวที่มันชนก็คือเลขเก้าและเลขหนึ่ง นะครับ เราได้แล้วนะครับเลขเก้าและเลขหนึ่งนะครับเลขวิ่งบนเลขเด่นบนติดบนมาแน่นอนนะครับ ขอการันตีได้เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับช่องนี้ครับเลขเด็ดแอปเปิลขอการันตีได้ว่าเก้ากับหนึ่งมีติดมาแน่นอนนะครับบน ฉะนั้นนะครับผมก็จะเรียงให้ดูนะครับผมก็จะเรียง สูตรที่หนึ่งนะครับเราได้หกเก้าหนึ่ง นะครับ สูตรที่หนึ่งเราได้หก นะครับ เก้า สูตรที่หนึ่งเราได้หกเก้าหนึ่งนะครับ สูตรที่สองเราได้เก้าหนึ่งสอง นะครับ เลขเก้า นะครับ ได้หนึ่ง ได้สอง ฉะนั้นตัวที่มันชนจริงๆนี่นะครับสองสูตรนะครับเราได้ชนที่หนึ่ง และชนที่เก้านะครับ นี่ครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะครับท่านผู้ชมเราได้เลขชนที่ อ่าเก้ากับหนึ่งนะครับ ต้องมารอลุ้นนะครับต้องมารอลุ้นว่างวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ย มันจะออกอะไรนะครับตรงนี้นะครับก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนซึ่งสูตรเนี่ยที่ผมไล่มาดูนะครับตามสถิติที่ผมให้มาเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราได้ที่เก้ากับหนึ่งนะครับเราต้องมารอดูรอดูนะครับว่าเลขเก้ากับเลขหนึ่งเนี่ย จะมาหรือเปล่า นะครับเลขเก้ากับเลขหนึ่งนะครับจะมาหรือเปล่านะครับส่วนใครที่รอชุดนะครับเลขวิ่งบน สามสูตร เลขวิ่งบนสามสูตรนะครับ ที่ผมสรุปให้งวดก่อน งวดประจำที่สิบหกนะครับ ฟันหนึ่งฟันหนึ่ง นะครับ ก็เท่ากับว่าตัวนี้สามสูตรตัวนี้สองสูตรก็รวมทั้งหมดห้าสูตรก็ฟันหนึ่งฟันหนึ่ง ตัวนี้ก็ฟันหนึ่งฟันหนึ่ง ทีนี้เราต้องรอรุ้นด้วยนะครับรอรุ้นว่าอ่างวดวันที่หนึ่ง นี่ครับงวดวันที่หนึ่งกันยาเนี่ย มันจะมาชนยังเหลืออีกนะครับเลขวิ่งตัวเดียวสามสูตรนะครับจะมาชนเก้ากับหนึ่งอีกหรือไม่ก็ต้องรอดูนะครับต้องรอดูในคลิปหน้าถ้าชนนะครับขอการันตีได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเก้ากับหนึ่งถ้ามันชนกันจริงๆหกสูตรมาแน่นอนครับชัวร์ครับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวรอสรุปคลิปหน้านะครับผมจะเอาเลขวิ่งบนนะครับสามสูตรนะครับ สามสูตรนะครับว่ามันจะชนตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้อีกทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้เลขวิ่งแล้วนะครับเก้ากับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนคลิปหน้านะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวลงให้ครับว่าจะเจออ่าชนกับชุดเก้ากับหนึ่งหรือเปล่า วันที่หนึ่งกันยาเดี๋ยวรอลุ้นครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ